สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอิงดาวกับอิงฟ้านะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับคุณพ่อก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้น้องอิงดาวกับอิงฟ้านะครับ ได้ทำกิจกรรมก่อนที่น้องๆจะเล่นโทรศัพท์นะครับมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบ้างว่า ก่อนที่จะให้น้องเล่นโทรศัพท์เนี่ยเราต้องหาอะไรให้เขาทำก่อน ไม่ใช่ว่าตื่นมาปุ๊บเอาโทรศัพท์ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็จะให้น้องอิงดาวกับอิงฟ้านะครับ มาต่อเลโก้เป็นรูปบ้านพร้อมตั้งชื่อนะครับซึ่งคุณพ่อก็ ให้องค์ประกอบน้องอยู่5อย่างที่ต้องมีอยู่ในบ้านเลโก้นะครับ ซึ่ง1คือบ้านนะครับผม2คือต้องมีต้นไม้3คือต้องมีสระน้ำ4ต้องมีคน แล้วก็ข้อสุดท้ายต้องมีสัตว์นะครับก็เดี๋ยว ลองมาดูกันว่า บ้านของน้องอิงดาวอิงฟ้า แต่ละคนต่อแล้วจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ บ้านน้องอิงดาวกับอิงฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยองค์ประกอบที่คุณพ่อได้บอกไปเมื่อกี้นะครับว่า1คือต้องมีตัวบ้านนะครับ2ต้องมีสระน้ำ3ต้องมีต้นไม้4ต้องมีคนและ5ต้องมีสัตว์นะครับ กิจกรรมสร้างบ้านพร้อมตั้งชื่อนะครับก็เดี๋ยวจะให้ น้องอิงดาว เป็นคนแนะนำก่อนคนแรกนะครับว่า บ้านของน้องอิงดาวชื่อว่า บ้านอะไร ต่อไปจะให้น้องอิงดาวแนะนำคนแรกนะครับแนะนำครับ
สวัสดีค่ะชื่ออิงดาค่ะ อายุ7 ขวบค่ะ
ทีเนี้ย คุณพ่อจะถามนะว่าบ้านของน้องอิงดาวเนี่ยชื่อว่าบ้านอะไรครับ
บ้านแสนสุขค่ะ
บ้านแสนสุขโดยองค์ประกอบที่พ่อให้ทำเมื่อกี้มีอยู่5อย่าง อย่างแรกคือตัวบ้านเนี่ยตัวบ้านคือ อ๋อนี่คือตัวบ้านใช่ไหมอันนี้คืออะไรอธิบายด้วยครับ
อันนี้คือโซฟา
โซฟา
อันนี้คือห้องนอน
มีห้องนอน
อันนี้คือคน
มีคน2คน
อันนี้คือสุนัข
สุนัข และสระน้ำอยู่ตรงไหนครับ
มีบ่อน้ำพุ
อ๋อนี่คือสระน้ำ น้ำพุแล้วต้นไม้อะครับต้นไม้
อันนี้ก็คือทุ่งหญ้าค่ะ
อ๋ออันนี้คือ ต้นไม้ แล้วสัตว์อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
สัตว์ ชื่อบ้านอะไรนะ
บ้านแสนสุข
บ้านแสนสุขใช่ไหม โอเค ซึ่ง ก็มีครบ องค์ประกอบทั้ง5อย่างละ เดี๋ยวมาดูของน้องอิงฟ้าว่าบ้านน้องอิงฟ้าจะเป็นยังไง ต่อไปมาดูบ้านของน้องอิงฟ้านะครับอิงฟ้าแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอิงฟ้าอายุ ยุ5 ขวบค่ะ
อ๋อ5 ขวบนะครับ จะขึ้นปอะไรครับ
ป.1
ป.1ใช่ไหมครับ อิงฟ้ามาแนะนำบ้านตัวเองซิว่าบ้านของอิงฟ้าเนี่ยชื่อว่าบ้านอะไร
บ้านแสนน่ารัก
บ้านแสนน่ารักไหนพ่อขอดูตัวบ้านหน่อย
นี่
สำรวจตัวบ้านหน่อย อ๋อนี่คือบ้านใช่ไหม ปุ๊บแล้ว
อันนี้คือที่อาบน้ำ
อ๋อที่อาบน้ำแล้ว สระน้ำอิงฟ้าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่ อันนี้คือที่กระโดดน้ำ
อ๋อที่กระโดดน้ำ ต้นไม้อยู่ไหนเอ่ยต้นไม้
อยู่นี่
อ๋อนี่คือต้นไม้แล้วก็สัตว์ล่ะสัตว์อยู่ไหน
อยู่นี่
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
คืออะไรเนี่ยสัตว์ตัวนี้ชื่ออะไร
แมว
อ๋อเป็นแมวแล้วคนอยู่ไหนลูก
คน อยู่นี่
อ๋อคนอยู่ที่นี่ใช่ไหมไอ้คนกระโดดน้ำได้ไหม
มีชุดที่เรา จ้า
อันนี้ก็คือบ้านของน้องอิงฟ้านะครับชื่อว่าบ้านอะไรนะลูก
บ้านแสนน่ารัก
บ้านแสนน่ารักใช่ไหม อันนี้เสร็จ
คนทำก็น่ารักด้วยใช่ไหมอันนี้ก็คือบันได
บันไดขึ้นใช่ไหม
อันนี้คือที่นอน นี่คือโซฟาแล้วนี้
มีทุกอย่างในบ้านยกเว้นรั้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือทางออก
ก็นี่คือเป็นกิจกรรม เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะ ให้น้องๆเล่นโทรศัพท์นะครับ ก็จะให้น้องทำกิจกรรม ซึ่งตอนนี้น้องก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อก็จะอนุญาตให้หนูเล่นโทรศัพท์ได้แต่ต้องเล่นเป็นเวลานะคะ ถ้าพ่อเก็บ หนูก็ต้องเอาให้พ่อนะ อันนี้ของอิงดาวครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอันนี้ของอิงฟ้าครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้านะคะเผื่อมีกิจกรรมใหม่
เราก็จะได้ลงให้เพื่อนๆดูอีกนะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ลง YouTube ด้วย
ลง YouTube
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย